สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ ที่ช่องโหรฟองสนาน official ช่องทางหลักและได้รับอนุญาตในการเผยแพร่คำทำนายอย่างถูกต้องของโหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ และเช่นเคยนะคะ แอดมินขอเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่า คลิปนี้เป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดเกณฑ์ประชาชนกับทหารในดวงเมืองกันค่ะ อาถรรพ์ดวงเมืองตามฤกษ์กำเนิดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง พระผู้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงเลือกมานั้น แม่หมอจะหยิบยกมาเล่า เพื่อที่เมื่อเมืองเกิดวิกฤต หรือคับขันมาก หรือหนักหนาสาหัสคราวใดแล้ว คนไทยจะได้มีกำลังใจว่าเราจะรอดได้แบบไม่น่าเชื่อ และหลังจากวิกฤตแล้วจะมีโอกาสตามมาทุกครั้งค่ะ เรื่องนี้ปรากฏในตำนานวางเสาหลักเมือง หรือพระราชพิธีพระนครฐานที่ฤกษ์กำเนิดเมืองก็คือวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ที่พิสูจน์ความขลังมาแล้วถึง 4 ครั้ง นั่นก็คือ 1. ศึกพระเจ้าประดุง หรือสงครามเก้าทัพ ที่สยามเสียเปรียบด้านกำลังพลมากมาย แต่เมื่อได้สู้เต็มที่แล้ว ข้าศึกก็มีปัญหาภายในต้องยกทัพกลับเอง หลังจากนั้นราชอาณาจักรสยามก็แผ่ไพศาล 2. เมื่อชาติตะวันตกล่าอาณานิคม สยามเป็นประเทศเดียวในแถบนี้ที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ แม้จำต้องตัดแขนขาดเสียดินแดนไปมากมาย 3. เมื่อคราวสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามมหาเอเชียบูรพา ญี่ปุ่นบุกไทย เราไม่มีทางเลือก ต้องประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร แต่เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงคราม ไทยกลับรอดหวุดหวิดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด ด้วยคณะเสรีไทย 4. ในสมัยรัชกาลที่ 9 เมื่อคราวกองทัพเวียดนามจ่อชายแดนไทย หมายจะบุกยึดเมือง คนส่วนใหญ่คาดว่าไทยจะล้มเป็นโดมิโน เป็นคอมมิวนิสต์ตามประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆในแถบนี้ แต่วันดีคืนดี กองทัพเวียดนามกลับหายจากชายแดนไทย เพราะต้องไปรับมือกับกองทัพจีนที่ทำสงครามสั่งสอน หรือแม้แต่คราวโควิด-19 ระบาด หลังสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกันผ่านไปแล้ว องค์การอนามัยโลกยังยกย่องระบบสาธารณสุขไทยในการรับมือโรคอุบัติใหม่ เมื่ออ่านจากดวงเดิมดวงเมืองแล้ว มีหลักหลายอย่างประกอบกันที่จะให้ไทยรอด วันนี้แม่หมอก็จะขอพูดถึงสองหลัก นั่นก็คือทหารและประชาชนประกอบกัน คือ ลัคนาเมืองสถิตราศีเมษ พระอังคาร 3 ซึ่งในความหมายทางโหรก็คือ นักรบ ลัทธิทหาร กองกำลังของชาติ ความกล้าหาญ นักสู้ การต่อสู้ สงคราม สนามรบ จึงเป็นดาวประจำชีพเมือง ตนุลักษ์ เมืองถือกำเนิดในวันอาทิตย์ พระอังคารจึงเป็นดาวเดช ตามหลักทักษา ซึ่งหมายถึงตบะบารมี อำนาจ วินาทีที่ดวงชะตาเมืองถือกำเนิด จากพระราชพิธีพระนครฐานนั้น พระอังคารดวงเดิมสถิตในราศีพฤษภ จึงอยู่นำหน้าลัคนาเมืองที่สถิตราศีเมษ หรือทางโหรเรียกศูนย์พาหะ ความมุ่งหมายของพระผู้ทรงเลือกเลิกกำเนิดเมือง ซึ่งก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่ 1 คงทรงมุ่งหมายให้ทหาร ความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง ตบะบารมี ออกฤทธิเดชในบทบาทสำคัญ ที่จะนำพาเมืองฝ่าฟันไปข้างหน้า ตลอดไปจนกว่าจะไม่มีเมือง ฉะนั้นเราจึงจะเห็นกองทัพไทยมีบทบาทมาจูงประเทศตลอด มีบวกบ้าง ลบบ้างก็ว่ากันไป แต่จะปฏิเสธอาถรรพ์ดวงเมืองที่ออกแบบมาเช่นนี้คงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจูงเมืองให้รอดในช่วงคับขัน หรือคราวศึกสงคราม ต่อคำถามที่ว่า ทหารมีไว้ทำไม ก็คงจะให้คำตอบได้จากดวงเมืองที่ออกแบบไว้เช่นนี้ แล้วด้วยอาถรรพ์ภายหลังต่อสู้ดิ้นรนเต็มที่แล้ว ถึงอย่างไรเมืองก็รอด ที่ผ่านมาในอดีตคงพอจะสะท้อนให้กำลังใจคนไทยได้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดกับเมืองขณะนี้ คือเพื่อนบ้านกวนโมโห แถมคนไทยบางพวกที่มีอำนาจ ไปมีผลประโยชน์เกี่ยวพัน ขายหลิ่วตาให้ข้าศึกมาระราน จนต้องเปิดศึกกันระหว่างไทยกัมพูชา เมื่อเช้าตรู่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นั้น หากเชื่อมั่นในดวงเมืองแล้วก็จะได้มีกำลังใจค่ะ ส่วนด้านลบของพระอังคารที่ 1 ในความหมายก็คือการทะเลาะวิวาท อารมณ์ฉุนเฉียว เมื่อเป็นศูนย์พาหะ คือนำหน้าลัคนาเมืองเช่นนี้ เราจึงเห็นคนไทยชอบทะเลาะกันเอง หรือใจร้อน วู่วาม จนกลายเป็นเรื่องปกติในเมือง ทีนี้มาดูประชาชนในดวงเมืองว่า พวกเราอยู่กันที่ไหน หลักฐานทางโหรนั้นในดวงเมือง พระจันทร์ 2 เป็นดาวตัวแทนประชาชน ถูกวางให้สถิตในราศีกรกฎ ได้มาตรฐานเกษตาธิบดีคือมั่นคง พระจันทร์นี้สถิตในราศีที่ 3 ต่อจากพระอังคาร 3 ทางโหรเรียกพระจันทร์ 2 ประชาชน โยกหน้าพระอังคาร อันมุมโยกนี้ทำให้ดาวที่ถูกโยกสำหรับดวงเมือง นั่นก็คือพระอังคาร 3 เข้มแข็ง นั่นคือเมื่อมีเรื่องสงครามหรือต้องสู้ ประชาชนจะช่วยให้ทหารหรือกองกำลังของชาติเข้มแข็งค่ะ แค่ดูคราวนี้เหตุการณ์คับขันเกิดจากกัมพูชา เหล่าประชาชนชาวไทยทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันโอบอุ้มทหารและกองกำลังของชาติ คนละไม้คนละมือแบบเหลือเชื่อ และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป จนกว่าจะไม่มีเมืองรัตนโกสินทร์ ฝากไว้สุดท้ายก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตามที่มีคำทำนายเดิมที่ให้ไว้ว่า ระหว่าง 29 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 ก่อนหรือหลังประมาณ 7 วัน ให้ระวังอุบัติเหตุ อุบัติภัยรอบใหม่ ที่จะสูญเสียทั้งทรัพย์สิน และชีวิตคนครั้งใหม่ ต่อจากคราวตึกสตง.ถล่ม ที่จะเกิดได้ทุกทาง ทั้งดิน น้ำ ลม ไฟ ควัน อากาศ แก๊ส ระเบิดนั้น ที่นำมาก่อนแล้วก็คือน้องน้ำ เพราะพายุวิภา และฤทธิ์คุณลุงข้างบ้านจนต้องเปิดศึกกัน และยังจะมีตามมาอีกเป็นระลอกระลอก ให้รับมือในระหว่างนี้ นอกจากสู้แล้วรอดและ อาถรรพ์ดวงเมืองอีกอย่างก็คือ ทุกวิกฤตจะนำมาซึ่งโอกาส จึงเมื่อเมืองตีฝ่ารอบนี้ไปได้แล้ว เราน่าจะได้เห็นพัฒนาการขึ้น ของกองทัพกองกำลังชาติ แบบก้าวกระโดด ในระดับที่เมื่อยืนอยู่ข้างหน้ากำแพงพระนคร กรกฎาคม 2572 เราจะถามตัวเองว่า กองทัพไทยไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร เพราะระหว่างกรกฎาคม 2565 ถึงกรกฎาคม 2572 ดาวมฤตยูเจ้าของการปฏิวัติใหญ่ เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในกองกำลังของชาติ ให้ล้ำสมัยมาก มฤตยูจรศูนย์เดินในราศีพฤษภ ทับพระอังคารดวงเดิม ดวงเมือง จึงถ้าไม่ฉวยโอกาสใช้วิกฤตคราวนี้ลงมือให้กองทัพทันล้ำสมัยแล้วก็จะน่าเสียดายมากค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์และแอดมินช่องโหรฟองสนาน Official บันทึกคำทำนายโดยแม่หมอสมัครเล่นโหรฟองสนานจามรจันทร์ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง มาเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์กันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งค่ะ ว่าคลิปนี้จัดทำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยอ้างอิงจากคำพยากรณ์ของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ โดยช่องโหรฟองสนาน Official เพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ